สวัสดีครับครูเอ็มนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันเกี่ยวกับ เรื่องวงกลมของม.3 นะครับ ในทฤษฎีบทที่ 1 ก่อนอื่นนะครับ ขอทบทวนก่อนว่า ทฤษฎีบทที่ 1 ของวงกลมนะครับ บอกไว้ว่ามุมในครึ่งวงกลมนะครับ จะมีขนาด 90 องศา หรือ 1 มุมฉาก แต่เราต้องมีความรู้อื่นๆ ประกอบในการทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ คืออย่างแรกคือผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะต้องเท่ากับ 180 องศา แล้วก็ถ้าเจอรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ต้องทราบครับว่ามันมีมุมที่ฐาน กลางเท่ากัน แล้วก็มีด้านประกอบมุมยอด ยาวเท่ากันนะครับ อันนี้คือ 2 ส่วนที่ใช้ในการทำโจทย์นะครับ มาต่อกันกับแบบฝึกหัดข้อที่ G แบบฝึกหัดข้อที่ G นะครับ ก็คล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยม 2 รูป นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปผมขอใช้สีในการแยกนะครับ ก็จะมี สามเหลี่ยมสีส้มด้านบน กับสามเหลี่ยมสีฟ้าด้านล่าง แบบนี้แล้วกัน เห็นนะครับ ทีนี้ก็มาดูครับว่าเราจะหาค่า x ได้ยังไง ก็ต้องใช้รูปสามเหลี่ยมด้านบนครับ ใช้รูปสามเหลี่ยมด้านบน นักเรียนก็จะเห็นแล้วว่ามุมตรงนี้ครับเป็นมุมในครึ่งวงกลม ก็จะทราบได้ทันทีว่า ตรงนี้มีขนาด เท่าไหร่ครับ มุมในครึ่งวงกลมมีขนาด 90 องศา มีขนาด 90 องศา ครับ และมุมผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันต้องได้ 180 องศา ต้องได้ 180 องศานั่นหมายความว่าครูสามารถใช้แบบนี้ได้เลยครับ 180 180ครูให้ลบออกนะครับ จะใช้สมการก็ได้นะ เด็กๆที่ถนัดสมการใช้สมการได้เลย 3 มุมรวมกันได้ 180 แต่ครูใช้วิธีการหักออกแล้วกัน 3 มุมรวมกันต้องได้ 180 นะครับ เพราะงั้นครูหักออก 90 ก่อนเลย หักออก 90 ลบกันแล้วเหลือ 90 องศา หักมุมนี้ออกอีกครับ 31 ก็จะเหลือมุม x ที่เราต้องการนะครับ มุม x เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 90 ลบ 31 ได้ 59 ครับ เพราะนั้น x จะเท่ากับ 59 องศา อย่าลืมเติมหน่วยนะครับ 59 องศา โอเค ต่อมาครับก็คิดมุม y ได้เลย มุม y ได้เลย ที่นี่ครับ อย่างที่บอกไปตอนต้น เราจะเห็นว่าสามเหลี่ยมสีฟ้าครับด้านล่างเนี่ย สามเหลี่ยมสีฟ้าด้านล่าง มีมุม มีด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากัน ลักษณะนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าจั่ว ถูกไหมถ้าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั้นหมายความว่า มุมที่ฐานจะทำไมด้วยครับ จะกลางเท่ากันด้วย เพราะนั้น มุมตรงนี้ก็จะเป็น y ด้วย มุมที่ฐานกลางเท่ากัน และเด็กก็จะเห็นว่ามุมตรงนี้ครับ เป็น มุมบนครึ่งวงกลมก็จะมีขนาด เท่าไหร่ 90 องศา นะครับมีขนาด 90 องศา เพราะนั้น 3 มุมรวมกันต้องได้ 180 จะตั้งสมการก็ได้นะตั้งสมการก็ได้ และ 2 มุมเนี่ยครับที่ครูวงกลมเนี่ยจะต้องมีขนาดเท่ากัน ใช้วิธีการลบเอากันนะ180 องศาลบ 90 คือลบมุมนี้ออก 90 คือลบมุมนั้นออก เหลือ 90 ครับเหลือ 90 องศา ซึ่ง 90 องศาตรงนี้คือ 90 องศาตรงนี้คือ 2 มุมนี้รวมกัน คือ y 2 ตัว 90 องศานี่คือ y 2 ตัว ต้องการหาแค่ y เพียงตัวเดียว ซึ่ง y 2 ตัวนี้มีขนาดเท่ากัน ก็นำ 90 มาทำไมครับ หาร 2 90 หาร 2 ได้ 45 องศาตอนนั้นตอบ y เท่ากับ 45 องศา โอเคนะ ข้อนี้ก็จะประกอบความรู้ที่ได้เรียนมานะครับ ใครทำได้ทำไปก่อนเลยนะครับ ต่อมานะครับข้อ h ข้อ h อันนี้นะครับ ต้องมีความรู้อีกอย่างหนึ่ง นะครับมุมใน ครึ่งวงกลมเท่ากับ 90 องศา หนูเห็นมุมในครึ่งวงกลมไหมว่ามีตรงไหน ไม่มีนะครับ มุมอันนี้ไม่ใช่มุมในครึ่งวงกลมนะ มุมในครึ่งวงกลมจะต้องมีด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ด้านหนึ่ง ทับกับเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ นะ อย่าง นี้ครับเนี่ย มุมในครึ่งวงกลมตัวนี้ต้องมีด้านหนึ่ง ของรูปสามเหลี่ยมที่ ตัดผ่านหรือทับกับเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะนั้นอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อันนี้นักเรียนจะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วอ้าวครูครับ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน นักเรียนต้องทราบครับว่าตอนนี้เราทำรูปสามเหลี่ยมเนี่ยที่มันอยู่ในไหนครับ อยู่ในวงกลม อยู่ในวงกลม นะครับนักเรียนต้องดูครับตรงนี้เส้นสีเขียวที่ครูกำลัง เขียนอยู่เนี่ยเส้นสีเขียวที่ครูกำลังเขียนอยู่เนี่ย มีจุดตรงนี้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางถูกไหมจุด O เนี่ยเราเรียกว่าจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางของวงกลม เส้นสีเขียวเนี่ยเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า รัศมีมันคือเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปหา เส้นรอบวง คือรัศมี ซึ่งวงกลมครับรัศมีจะมีขนาด เท่ากันหมดไม่ว่าเส้นไหนนะครับ นั่นหมายความว่าตรงนี้เส้นนี้เป็นรัศมีเส้นนี้ก็เป็นรัศมีแสดงว่า2เส้นนี้มีความยาว เท่ากัน เมื่อมันมีความยาวเท่ากันครับนักเรียนดูเลยครับว่าเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมีด้านประกอบมุมย่อตรงนี้เท่ากัน เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไร สามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกไหมครับเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็ต้องทราบเลยว่ามันจะมีมุมที่ฐาน เท่ากัน เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีมุมที่ฐานเท่ากัน นักเรียนก็จะได้มุมทั้ง3แล้วว่าตรงนี้104ตรงนี้ x ตรงนี้ x และต้องทราบครับความรู้เดิมคือผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมต้องรวมกันได้180องศา ผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมต้องรวมกันได้180องศา โอเคนะครับเพราะนั้น ตรงนี้ก็คิดได้อย่างธรรมดาละเราเคยเจอลักษณะโจทย์แบบนี้มาแล้วก็180องศา180องศา ขอลบออก104ก่อน180ลบออก104เหลือเท่าไหร่76ซึ่ง76นี้คือ มุม2มุมนี้รวมกัน มุม x 2ตัวรวมกันซึ่งมุม x ตรงเนี้ยมันมีขนาดทำไมกันครับเท่ากัน76คือ2มุมนี้รวมกันและมันมีขนาดเท่ากัน แสดงว่าถ้าจะหา x เดียวต้องทำไมครับหารเท่าไหร่ หาร2 76หาร2มุม x จะเหลือเท่าไหร่ครับ38องศา เห็นนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับนักเรียนต้องทราบครับว่ารัศมีของวงกลม ทำไมครับยาวเท่ากัน อันนี้เป็น ความรู้พื้นฐานอยู่แล้วล่ะเป็นความรู้พื้นฐานอยู่แล้วตรงนี้เราก็มาทบทวนกันเพราะเราต้องมองโจทย์ให้ออกต้องมองโจทย์ให้ออก รัศมีก็จะยาวเท่ากัน ก็ใช้เรื่องรูปสามเหลี่ยมมาด้วย เป็นหน้าจั่ว นะครับสุดท้ายนะครับข้อ i ครับข้อ i ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับใครทำได้ลองทำไปก่อนเลยนะ ใครทำได้ทำไปก่อนเลย ก็นักเรียนก็จะมองเห็นแล้วว่าจุด O ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมจุด O ตรงนี้ครับเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม นี่ สองเส้นนี้เป็น รัศมีของวงกลมเป็นรัศมีของวงกลมแสดงว่า รัศมีจะต้องเท่ากัน ทำให้สามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าจั่ว เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเมื่อเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วมีด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากันมีมุมที่ฐานกลางเท่ากัน มีมุมที่ฐานกลางเท่ากันตรงนี้ x แสดงว่าตรงนี้ก็ x ด้วยมีมุมที่ฐานกลางเท่ากัน และสุดท้ายชุดความรู้ที่เรารู้กันอยู่แล้วก็ใช้กันบ่อยมากคือ ผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมครับต้องได้180องศา ผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมจะต้องได้180องศา นั้นใช้วิธีการหักลบออกเลยครับ180องศา ขอลบออก98องศาก่อน180องศาผลรวมมุมภายในเนี้ยได้180ลบออก90ลบมุมนี้ออกเหลือเท่าไหร่ครับ 180 ลบ 98 เหลือ 82 นะครับเหลือ 82 82 นี้คือ 2 มุม ตรงนี้ผลรวมของ 2 มุมตรงนี้ 82 คือผลรวมของมุมตรงนี้ผลรวมของมุม x 2 มุม ซึ่งมันเท่ากัน นั่นหมายความว่า ถ้าจะหาแค่ x เดียวนักเรียนก็ หารครึ่งออกนะครับก็เป็น 82 หาร 2 เพราะนั้นมุม x เท่ากับ 41 องศา โอเคนะครับ เนาะได้อยู่เนาะอันนี้ก็รู้มาเพิ่มเราเริ่มมีการใช้ ทฤษฎีบท หรือ ความรู้ทางเรขาคณิตเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ สิ่งใหม่ที่เรารู้วันนี้ก็คือรัศมีเป็นการมองภาพรัศมีว่ารัศมีมันจะของวงกลมเนี่ยมันจะยาวเท่ากันนะครับมันจะยาวเท่ากันก่อให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วได้แล้วก็ใช้ เรื่องสามเหลี่ยมหน้าจั่วมาช่วยด้วย โอเคนะ สำหรับใครที่ทำได้นะครับนักเรียนทำไปล่วงหน้าได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ครับสวัสดีครับ